สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแอมยายติ่งแก้มป่องนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยน location ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ออฟฟิศค่ะ วันนี้ก็คือเป็นที่ทำงานของแอมนะคะ ก็พอดีว่าเป็นช่วงพักเที่ยง แต่วันนี้มี Exclusive เกิดขึ้นคือวันที่ สิบเก้า สิงหาคมวันปล่อย เอ็ม วี BLACKPINK
ตื่นเต้นมาก ยังไม่ได้ดูแบบ teaser อะไรเลย รอดูวันนี้
ขอ ขอแนะนำนะคะ น้องในออฟฟิศนะคะ น้องหอมนะคะ
ค่ะ
น้องหอมเป็นเมนใครคะ
เป็นเมนลิซ่าค่ะ แต่ว่าชอบทุกคนชอบการแต่งตัวของเจนนี่
อ๋อโอเค อันนี้สำหรับแอมนะคะ เป็นติ่งพี่โรเซ่ค่ะทุกคน โรเซ่น่ารักมาก โรเซ่เหนือเมนก็คือพี่จีซู เรื่องการแต่งตัวนี่ยกให้พี่จีซูจริงๆ แต่ถ้าเรื่องความสามารถต้องยกให้โรเซ่เลยโอเค อันนี้เราก็จะมาดู เอ็ม วี Pink Venom กันเพิ่งปล่อยสดๆร้อนๆเลยวันนี้
ตื่นเต้นมือสั่นแล้วกู โอ้มีแขกรับเชิญ
อ้าววัน เฮ้ยมีแขกรับเชิญด้วยค่ะ คือน้องจากโกนะคะ น้องอายุสิบห้าปีแล้วอ่ะ
เป็นพันธุ์ชิวาว่า
แก่มากแล้ว วันนี้พาน้องมาดูด้วยนะ ยิ้มด้วย ยิ้มด้วยอ่ะ
ตั้งไหน
โอเค งั้นเราไปดูกันเลยจ้า เอามีนิดนึงนะ โอเค ให้สัญญาณเลย หนึ่งสองสามโอ้โหก็ขอโทษ
หนึ่งสองสาม
พี่สวยมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้ สวยมาก
เลิศมาก
แดม โอ้ย <laughs> เลิศไหมคะคุณน้อง
สวยมาก เท่เวอร์
สวยมาก ชอบเมคอัพมากเลยอ่ะ
หน้าสวยมากอ่ะ
สวยมาก พี่สวยมาก โอ
อืม
้ Oh my god
ลุคนี้
Oh my god ดนตรีนายกเต้นมากเลยอะ Now
เท่มาก โอ้
ชอบชุดว่ะ
ต้องไปหาใส่
โอ้ย <laughs> ว้าว โห
อืม สวยมาก
เจ้าหญิงสุด เดี๋ยวไปต่อเล็บดีไหม <laughs> โอ้ย สวยไปไหน โอ้โห ทรงผม
ต้องมันแล้วไหม
ลองต้องมัดแล้วอะ
อ
อื
ื
ม
ม
กางเกงเจนนี่แบบ อื้อหือแซ่บมาก
โอ้
Girl on Fire
โอ้โห ชอบลุคนี้มากอ่ะ
เออ เฮ้ย นึกถึงอะไร Kill This Love มากเลยนะ
ใช่
ไม่ชอบ ท่อนนี้ต้องหลอนหูไปตลอดกาลแน่เลยอะ <laughs> เสร็จแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
ยังไม่อยากให้จบเลย
จบแล้วอะเฮ้ย เพลงมันแค่สามนาทีสิบสี่วิเองอะ
ใช
เย้
่
เป็นไงบ้างคะน้องหอมคะ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ชุดสวยทุกชุดเลยสวยทุกคนด้วย
สวยมาก สวยมากบอกเลย
ใช่
สวยทุกคนกลัวว่าไงครับ ไหนครับ <laughs> ยิ้มเลย
ก็ชอบมาก
อื ม อ่าอู้อู้ <laughs> ขอโทษสำหรับแอมก็โหดีมาก โอ้มี reaction เดียวมี reaction ปล่อยเลย เร็วมาก
ใช่
เออสำหรับแอมคิดว่าแบบชุดทุกชุดของแบล็คพิงค์คือแบบสมกับการรอคอยมาก สมกับการรอคอยจริงๆอ่ะแบบ อืม costume คือเลิศมากเลยโดยเฉพาะท่าเบรกแดนซ์สุดท้ายเห็นปะที่เป็นชุดดำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่มันระเบิดปุ้งนึกนึกกูนึกว่ากูดู Kill This Love อยู่อะ <laughs> เออ มันมันสวยมาก ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเพลงแบบพญางูอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ แบบว่าจำ teaser ได้ใช่ปะก่อนๆที่มันเป็นแบบตึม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 นึกว่าแบบจะเป็นแนวนางพญางูมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่
มันแบบเป็นเป็น girl crush แบล็คพิงค์เหมือนสไตล์แบล็คพิงค์เลยอ่ะ มันแบบ
ใช่ใช่
แบล็คพิงค์ยังคงคอนเซ็ปต์เพลงแบบนี้อยู่นะแบบ ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะมีความรู้สึกว่ายังเพลงยังแบบคงคอนเซ็ปต์แบล็คพิงค์อยู่เนาะอืมฝากติดตามแบล็คพิงค์ครั้งต่อไปว่าเพลงครั้งหน้าจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
แต่ก็ต้องรอเป็นปีอยู่เหมือนกัน
ใช่
โอเค แล้วเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ว่าจะให้เรา
ใช่
reaction เพลงอะไร อยากให้น้องหอมมาแจมด้วย อยากให้น้องก้มมาแจมด้วยก็ต่อฝากด้วยให้มาแจมคลิปเราได้อีกนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อรู้ด้วยว่าแอมอัพคลิปใหม่ๆนะสนับสนุนเพลง BLACKPINK ด้วยนะจ๊ะ เอ็นดูคลิปเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลย
อืม
บาย
I bring the pain like This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.